สวัสดีครับ ผม mefoy transtender แล้วก็พบผมในรายการ Transopen เปิดโลก transgender นะครับ และแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับ ก็เป็นชายข้ามเพศชื่อว่าคุณอีฟนะครับ หรือว่าที่เรารู้จักกันในนามแฟนของคุณดุจดิวนะครับ เรื่องราววันนี้ก็น่าสนใจมากๆ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยกับแขกรับเชิญนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับคลินิกข้ามเพศแห่งใหม่ย่านอุดมสุขนะครับ ชื่อว่าอวิทคลินิก by นายแพทย์วรเทพกิจทวีนะครับ หรือว่าหมอเชนของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ คุณหมอก็จะมาให้ความรู้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการศัลยกรรมผ่าตัดหน้าอกในช่อง mefoy transtender ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปพบทั้งแขกรับเชิญแล้วก็คุณหมอนะครับ ผมก็จะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับพี่โน้ตนะครับ เป็น ซี อี โอ นะครับของอวิทคลินิกครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โน้ตยานิสาจักรพลนะคะ เป็นผู้บริหารที่อวิทคลินิกค่ะ แล้วก็ทำโลจิสติกนำเข้าส่งออกค่ะ แล้วก็มีบริการเช่ารถหรู Luxury Car ค่ะ
ทำไมถึงอยู่ดีๆมาจับธุรกิจกลุ่ม transgender ครับ
โน้ตคิดว่ากลุ่มนี้ค่ะเขามีกำลังแล้วก็คนรอบข้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มหลากหลายทางเพศทั้งนั้นเลย ต้องการทำตรงนี้ให้เป็นบ้านให้เป็นแบบครอบครัว แล้วก็ทำให้คนรอบข้างเราได้มารวมตัวกัน
ทำไมถึงเลือกอาจารย์เชนมาเป็นคุณหมอประจำอวิทคลินิกครับ
คือต้องบอกก่อนนะคะว่าอาจารย์เชนนะคะทำนมให้กับคุณแม่ ก็เลยไปศึกษาข้อมูลแล้วก็ดูว่าอาจารย์เชนมีความชำนาญแล้วก็เชี่ยวชาญทางด้านนี้แล้วก็ฝีมืออาจารย์คือประทับใจคุณแม่ค่ะพอประทับใจแล้วก็เลยเริ่มมีการชักชวนอาจารย์เข้ามา แล้วก็เพิ่งรู้พอดีเลยว่าเอออาจารย์ก็มีชื่อเสียงในกลุ่ม transgender อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทางอวิทคลินิกมีบริการด้านไหนบ้างครับ
เป็น surgery ใหญ่ก็จะมีทำนมตัดหน้าอก take ฮอร์โมน ถ้าเป็นผ่าตัดเล็กก็จะมีการทำจมูกทำตาทำปากนะคะ แล้วก็มี skin ก็เรื่องทั่วไป ฉีดโบท็อกซ์ร้อยไหมฟิลเลอร์อย่างเงี้ยค่ะ แอบบอกนะที่นี่จะมีคุณหมอเฉพาะทางที่มีความชำนาญแต่ละด้านอย่างเงี้ยค่ะ มาประจำอยู่ที่อวิสคลินิกค่ะ
เดี๋ยวเราก็ไปเยี่ยมชมอวิทคลินิกกันนะครับแล้วก็พูดคุยกับคุณหมอนายแพทย์วรเทพกิจทวีหรือหมอเชน
ได้ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในส่วนของชั้นสองค่ะ ชั้นสองนี่ก็จะมีเกี่ยวกับหัตถการนะคะ เกี่ยวกับการทำทรีทเมนต์ค่ะ แล้วก็เลเซอร์ แล้วก็ให้อาหารผิวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทรีทเมนต์แบบฉีดหน้า อันนี้ก็จะ
กดสิวมาร์กหน้าจะอยู่ที่เตียงนี้เลยนะคะ
กด และในส่วนของเตียงนี้นะคะ ก็จะเป็นเตียงสำหรับให้อาหารผิวค่ะ แล้วก็สำหรับญาติท่านใดนะคะ ที่แบบว่าพาเพื่อนมาเยอะอะไรเงี้ย ก็สามารถมานั่งรอได้ที่เตียงนี้เลย เตียงนี้ก็คือคุณสมบัติของเขานะคะ สามารถปรับนอนได้ คือถ้ารอศัลยกรรมนานก็คือสามารถมานอนพักได้ที่เตียงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็เรามีม่านปิดด้วยค่ะ เพื่อความ วี ไอ พี ของคุณลูกค้านะคะ
ค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องหัตถการต่างๆนะคะ เป็นพวกฟิลเลอร์ร้อยไหมนะคะ หรือว่าโบท็อกซ์ก็จะมารวมกันอยู่ที่ห้องนี้เลยนะคะ ห้องนี้แอร์เย็นมากค่ะ
อืม
ขอบอกไว้ก่อนนะคะ
และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเดี๋ยวเราสองคนจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่ข้างล่างนี้นะคะ แล้วมาพบกันที่ อวิสคลินิกนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีทุกคนนะครับก็ผมนายแพทย์วรเทพกิจทวีนะครับก็หรือที่รู้จักกันในนามหมอเชนเป็นศัลยแพทย์เต้านมและต่อมไร้ท่ออ่าหลายคนก็คงมีคำถามว่าโอเคหลักๆเลยเต้านมเต้านมก็คงไม่ได้มีอะไรนะฮะชัดเจนอยู่ละนะครับแต่ในขณะที่ต่อมไร้ท่อต่อมไร้ท่อเนี่ยคืออะไรต่อมไร้ท่อก็คือกลุ่มที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลในเรื่องของฮอร์โมนทุกๆอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเพศหญิงฮอร์โมนเพศชายนะฮะฮอร์โมนไทรอยด์หรือว่าฮอร์โมนอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องกันทั้งหมดในร่างกายของเรานะครับก็จะดูแลในเรื่องของเต้านมและกลุ่มฮอร์โมนต่างๆด้วยนะครับในการเตรียมตัวผ่าตัดหน้าอกนะครับเนาะก็สิ่งที่ต้องต้องเตรียมมาเลยจริงๆก็คือเตรียมใจนะคะอ่ะคนที่มาเข้ามาตัดเกือบทุกคนมักจะมีความพร้อมในระดับหนึ่งละนะคะในการที่จะมาตัดหน้าอกเพราะฉะนั้นถ้าเราพร้อมก็ขอแค่เข้ามาคุยกันหลักๆเลยเนี่ยก็คือจะมีอยู่สามแผลอ่าใช้คำว่าเทคนิคไหมมันคงไม่ใช่เทคนิคนะคะจะเป็นแผลมากกว่านะคะแผลเนี่ยก็จะมีอยู่สามรูปแบบใหญ่ๆนะคะอันแรกเลยก็คือแผลตัว
อืม อืม
U อ่าหรือที่เขาเรียกว่าจะเป็นแผลรูปครึ่งวงกลมแผลอะไรต่างๆนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแผลที่ทุกคนอยากได้ทุกคนใฝ่ฝันแต่ว่าในทางกลับกันคือมันไม่ใช่ว่าทุกคนมันจะได้ไอ้แผลนี้กลับไปเนาะอ่าจะเหมาะกับคนที่เป็นแผลหน้าอกเล็กคนที่หน้าอกยังไม่คล้อยนะคะแผลที่สองก็จะเป็นแผลตัว
อืม อืม
O หรือแผลที่เขาเรียกว่าแผลวงกลมนะครับเนาะแผลตัว O หรือแผลวงกลมก็จะเหมาะกับนมที่ใหญ่ขึ้นกว่าแบบแรกอาจจะมีอาการมีเรื่องของคล้อยนิดๆหน่อยๆแต่ต้องไม่คล้อยเยอะจนเกินไปแผลสุดท้ายก็คือแผลยาวนะคะแผลยาวเองจริงๆก็จะแบ่งไปเป็นเทคนิคในแต่ละหมอซึ่งก็จะมีความแตกต่างกันบางคนก็จะใช้คำว่าแผลใต้กล้ามแผลยาวแผลตัวแผลโคลแผลโค้งนะคะแผลคนเป็นแผลตัวทีนะคะอันนี้จะขึ้นกับหมอแหละซึ่งเราจะต้องเข้าไปคุยกับคุณหมอแต่ละท่านว่าคุณหมอแต่ละท่านจะใช้แผลแบบไหนนะครับเนาะอันนี้เป็นกลุ่มแผลตัวแผลยาวนะคะแผลยาวจะแบ่งออกเป็นอีกสองแบบก็คือย้ายหัวนะครับกับไม่ย้ายหัวนะคะหรือที่เราเรียกว่ากราฟนะครับอ่าแผลยาวก็จะเป็นแผลที่เหมาะกับคนที่เป็นหน้าอกใหญ่หน้าอกคล้อยนะคะบางคนไม่ใหญ่แต่คล้อยมากเกิดจากการรัดมาตลอดทั้งชีวิตสิบปีที่ผ่านมารัดมาตลอดก็จะคล้อยถึงแม้จะเป็นแค่คัพ B ก็ตามแต่คล้อยเกินไปก็ก็อาจจะกลายเป็นแผลยาวก็ได้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าเกริ่นตั้งแต่แรกว่าแผลแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม เอ่อจากที่ผมทำข้อมูลมาได้ข่าวว่าคุณหมออยู่วงการการผ่าตัดศัลยกรรมของกลุ่ม transgender มาเป็นเวลา
อืมอืม
สิบ ปี ผ่าตัดมากว่า แปดร้อย เคสด้วยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
แปดร้อย เคสที่ผ่านมามีเคสที่แบบรู้สึกว่ายาก
ก็เราทำมาประมาณสิบปีนะคะที่ทำผ่าตัดมามันจะมีเคสที่ยากอย่างเช่นกลุ่มที่ขอทำหลายครั้งยกตัวอย่างเลยมาหน้าอกใหญ่มากเลยครับ C ครับ D เลยแต่ไม่คล้อยนะก็จะขอบอกว่าทำแผลเล็กได้ไหมเราก็จะต้องคุยกับคนไข้ว่าเออยอมพร้อมที่จะทำหลายครั้งหรือเปล่าอ่าลดขนาดลงก่อนนะคะครั้งแรกให้มันเหลือครับ B จากครับครับ D ครับ C เหลือครับ B ครับ A นะคะอ่าเสร็จแล้วก็รอเวลาก็กลับเข้ามาทำอีกหนึ่งรอบเพื่อให้ได้ครับที่คนไข้ต้องการนะครับอืมซึ่งอันเนี้ยก็ถ้าถามหมอน่าจะเป็นเคสที่ยากที่สุดละนะฮะกับอีกแบบหนึ่งก็คือกลุ่มที่อ้วน
อืม
มากๆนะฮะกลุ่มอ้วนมากๆเนี่ยปัญหาคือความยุ้ยของไขมันของคนไข้ ซึ่งก็ต้องยอมรับตรงๆว่าทำค่อนข้างมีปัญหาพอสมควรนะฮะอาจจะในการดีไซน์ในเรื่องของไขมันต่างๆนะครับเนาะ
อืม
ซึ่งก็ต้องดูแลเป็นพิเศษยกตัวอย่างก็คืออย่างเคสเนี่ยจะมีที่ทำแล้วค่อนข้างจะเป็นคนรู้จักในวงกว้างก็คือน้องอีฟ After Yum เนี่ยนะครับเนาะอ่าน้องอีฟ
<laughs>
After Yum ก็เป็น trans คนแรกๆที่มาทำนะครับอย่างน้องอีฟเนี่ยจะเป็นลักษณะของหน้าอกที่ค่อนข้างใหญ่ก็เป็น cup C แล้วก็ทำแผลเดียวครั้งเดียวนี่แหละนะฮะโดยได้แผลเล็กด้วยออกมาตอนนี้น้องอีฟก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะฮะก็เป็น trans ที่ชัดเจน
วันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอมากนะครับที่มาให้ข้อมูลกับผมนะครับ
ได้ครับ
mefoy transgender
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะได้ไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับใน Transopen นะครับคุณอีฟตอนนี้ผมว่าเขาก็คงรอเราอยู่แล้วนะครับเราก็ไปพูดคุยกับเขากันเลยนะครับต้อนรับคุณอีฟนะครับเข้าสู่รายการ Transopen ไม่แน่ใจว่าคุณอีฟเคยเรียกโอ้ขออนุญาตเรียกอีฟด้วยกันเพราะเป็นเพื่อนกันใช่ไหมโอเค
ได้ครับอือฮึมันจะได้สนิทสนมกันอือฮึ
สนิทกันอืมโอเคไม่แน่ใจว่าอีฟเคยดูรายการผมบ้างไหม
เคยครับก็ดูทั้งพี่แซมพี่นิกกี้พี่กิ๊กดูของทุกคนเลยแล้วก็ที่แบบเราออกกำลังกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับขั้นตอนที่ฮอร์โมนดูเหมือน
อ่า ก็คือ อ๋อ ก็คือดู อีพี
ครับ
ที่แบบเด็ดๆด้วยโอเคก่อนที่เราจะไปพูดคุยเรื่องของความรักเรื่องราวส่วนตัวผมมาถามเรื่องของการข้ามเพศกันก่อนนะครับเริ่มตั้งแต่ตอนไหน
ใช่ ประมาณอายุสิบเก้ายี่สิบครับจริงๆอ่ะผมเห็นพี่แซมตั้งแต่แบบอยู่มัธยมรุ่นพี่เขาชอบเต้น
อืม
cover แล้วพี่แซมเขาเต้น cover เขาก็บอกเฮ้ยอีฟเนี่ยพี่คนนี้เหมือนผู้ชายมากเลยนะเราก็ไปติดตาม
อือฮึ
Facebook เขาตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมเขาเหมือนผู้ชายจังทำไมหุ่นผู้ชายมีหนวดแบบโครงหน้าเขาเปลี่ยนอะไรเงี้ยก็ทำให้แบบเริ่มศึกษาตั้งแต่ตอนนั้นแต่ตอนนั้นมันก็ยังไม่ค่อยมีข้อมูลเนาะ
เออ อืมเรื่องของการผ่าตัดหน้าอกคือไปรู้จักกับหมอเชนได้อย่างไรครับ
เห็นพี่คนหนึ่งมีชื่อเสียงนะตอนนั้นเขาไปตัดก่อนคนแรกแล้วก็มีพี่เราอ่ะที่รู้จักกันเป็นทอมเนี่ยแหละเขาก็ไปตัดแล้วก็แบบเรารู้ว่าคุณหมออ่ะตัดหน้าอกผู้หญิงที่เป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็น่าจะมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับช่วงทรวงอกพอเห็นของพี่ก็เลยแบบเออไปทำประมาณสองสัปดาห์อาทิตย์แรกผมก็ต้องขับรถมาถอดสายเดนเองกับคุณหมอที่กรุงเทพ
อ่า อือฮึ พักฟื้นนานไหมครับ เอาเหรอ ได้มีแบบว่าเตรียมตัวไปบนบานอะไรอย่างงี้มีบ้างมีบ้างไหม
ก่อนเข้าก็ยกมือก็ขอให้ออกมาดูดีนะขอให้แบบเราไม่ต้องแก้หรือว่ามีปัญหาอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยโคตรตื่นเต้นเลยนะตอนนั้นเขากำลังจะลากเราเข้าไปห้องผ่าแล้วแบบ
<laughs> อืม เออ
ใจเต้นแบบ กลัวคิดหมดเลยว่าถ้าวางยาไปแล้วไม่ไม่ฟื้นอะไรอย่างเงี้ยคิดเยอะอะ
ไม่ตื่นอืมอืมอืมเออเออ
แล้วมันเย็นมากอะใจเต้นแบบตึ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 บพอเขาให้นอนปุ๊บถอดเสื้อก็ยังกลัวอยู่นะครับดมยาปุ๊บภาพมันหายไปเหมือนแบบละครอะวึบหลังจากนั้นก็รู้สึกอีกทีก็อยู่ห้องพักฟื้นแหละ
อืม อืม จากผ่าตัดเสร็จความรู้สึกแบบเฮ้ยเป็นยังไงบ้างปวด
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้สึกเลยเลย
ใช่เลยยังงงเลยเอ้ยมันไม่เจ็บเลยเหรอวะมีแค่เจ็บคอนิดนึงกับหิวมาก
อืม เอา เห็นภาพ after คือหุ่นแซ่บมากหลังหลัง
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะตอนนี้ให้โชว์ไม่กล้าโชว์นะครับ
โอ้แต่ว่ารูปตอนนั้นคือแบบแซ่บมากกว่าจะได้มาหุ่นเนี้ยใช้เวลานานไหม
ก็เกือบสองปีได้นะเดือนสามเดือนอะไรอย่างงี้เนาะเราก็พักก่อนตอนนั้นเราก็แค่ไปเดินลู่แบบให้ผอมเลี้ยงไปแล้วพอถามคุณหมอเล่นได้แล้วเราก็จัดเต็มเลย
จะเต็มเลยแปดแปดแปดแรก
ใช่จัดเต็มอะให้ให้มีแบบโอ้โหเอาเหมือนผู้ชายเลยคือไม่ให้ใครรู้ว่าเราเป็นทานอะไรอย่างงี้เลยอะไรอย่างงี้
อ่า อ่าอ่าแล้วมีเทคนิคไหมของการดูแลตัวเองการดูแลแผลหลังผ่าตัด
คุณหมอให้ทายาให้ทำอะไรอย่างงี้เราก็ทำตามคุณหมอบอกใช่
ทำตามคุณหมอแนะนำทุกอย่างเลยความฝันตั้งแต่เด็กอยากมีแฟนเป็นสาวประเภทสอง
ครับเรารู้สึกว่าเขามีอะไรมากกว่าผู้หญิงจริงๆอ่ะผมบอกไม่ถูกนั่นแหละ
อ่าฮะ แล้วเราไปรู้จักคำว่าสาวประเภทสองไปรู้จักอะไรอย่างเงี้ยได้
ดูมีทิฟฟานี่ในทีวีแม่ก็พาเราไปดูทิฟฟานี่อาคาซ่าอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เฮ้ยนี่แหละทางของเราแบบโอ้โหชอบเขาจังแล้วเราก็คิดว่าเขาก็น่าจะเข้าใจความรู้สึกเราว่าแบบเขาชอบผู้ชายบางทีก็ไม่ได้สมหวังอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเขาน่าจะเข้าใจหัวอกเราเนาะอะไรอย่างงี้
อืมแล้วจุดไหนที่ทำให้เราแบบชัดเลยเนี่ยฉันชอบแบบเนี้ย
ก็อยู่ด้วยแล้วสนุกเพื่อนเราก็เป็นเกย์เป็นสาวประเภทสองอะไรอย่างงี้กันหมดอยู่กับสังคมอย่างนี้ตลอด
อ๋อ ได้ข่าวว่าแฟนคนปัจจุบันคือเป็นคนแรกและคนเดียวในชีวิตด้วย
ใช่ครับ
อยากจะรู้เลยไปเจอกันได้ยังไงครับ
เล่นเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งเกี่ยวกับสาวประเภทสองอัปเดตข้อมูลข่าวสารอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้ที่เจ้าของเขาเสียชีวิตไปแล้วแล้วเขาก็พาเราไปเบื้องหลังแบบเข้าไปในห้องแต่งตัวอะไรเงี้ยให้เราได้รู้จักอ่ะเราก็ไปบ่อยๆก็ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรกับพี่เขาหรอกเอาจริงๆเราชอบพี่คนอื่นอยู่
อ่า อ่า อืม อ้าว
<laughs> เราชอบพี่คนอื่นอยู่ตัวเขาก็รู้ตัวเขาก็รู้
อ้าว เอาเหรอเอาเหรอเกือบบ้านพังแล้ว
เขาเคยมาออกรายการแล้วก็ทำให้เราแบบจำได้ว่าคนนี้ตลกเขาพูดตลกในรายการเราดู
อ่าฮะ อืม
แล้วก็สวัสดีครับพี่อะไรอย่างงี้พี่เขาก็สวัสดีค่ะแต่ก็ไม่ได้อะไรกันตอนนั้นเขาก็เด็กด้วยเราก็เด็กด้วยผมอายุสิบสี่เองก็ไม่ได้สนใจอะไรกันแล้วบวกกับเขาบอกว่าเขาไม่เคยจะมีแฟนเป็นทอมหรือทานอะไรอย่างงี้เลยอะคือไม่ใช่ทางอะอืม
อืม อือฮึ แล้วจุดเปลี่ยนมันไปเริ่มตอนตอนไหนอะ
ก็พอนานๆไปใช่ไหมครับพี่เขาก็โตขึ้นผมก็ค่อยๆโตขึ้นต่างฝ่ายต่างติดตามกันใน Facebook ไอ จี ผมก็ไปคอมเมนต์เขาน่ารักจังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็น่ารักก็มารักเขาจี้เอ้าเฮ้ยอ่อยกูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุยกับเพื่อนเฮ้ย พี่เขามีใจอะไรให้กับเราบอกว่าเราเราเอาบอกตรงผมแบบซิงมากอะไม่รู้เรื่อง
เออ เออเออเออ เออเออเออ
ไม่เคยคุยจีบใครแบบจิตจะลักษณะอะไรขนาดนี้เขาคนแรกเนี่ยแหละ
อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นมาจากคำว่าน่ารักแต่
ใช่ น่ารักจัง
ครั้งแรกที่ไปเจอกันความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ก็พอหลังจากนั้นใช่ไหมครับไปพัทยาผมก็ไปหาเขา
อ๋อไปหาเขาที่พัทยาเลย
เออ ใช่พอไปปุ๊บก็ไม่ได้บอกหรอกว่าชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วผมจะกลับเขาก็ทักมากลับยังหลังจากวันนั้นนะก็คือคุยกันจนเป็นแฟนกันนั่นแหละ
ช่วงที่ไปเจอกันครั้งแรกนี่คือข้ามเพศแล้วใช่ไหมครับ
ยังครับยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยอายุแบบสิบแปดอ่ะครับ
อ๋อ อ๋อเหรอ มีจุดไหนที่แบบว่าเฮ้ยเราเคยคิดว่าต้องเป็นอย่างเงี้ยสาวประเภทสองแม่งต้องเป็นอย่างเงี้ยแล้วไม่มีบ้างไหม
อารมณ์ฉุนเฉียว
แบบสวิงเหรอหรือว่าแบบ
ใช่สวิงคือแบบ
เอาเราก็เป็นปะหรือว่าเราไม่เป็น
เราก็เป็น
ก็เป็นกัน
พอใช่ก็บงกันทั้งคู่ ต่างคนต่างบ้ง
ก็คือตีกัน
แต่คือก่อนเรา take ฮอร์โมนเราก็จะแบบผู้หญิงอะจะมีอารมณ์เปลี่ยนก็คือตอนที่เป็นประจำเดือนจะแบบน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยแต่พอ
อือฮึ
take ฮอร์โมนอารมณ์มันฉุนเฉียวอ๋อฟาดมาเหรอเออไม่ไม่ยอมเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้นเลย
<laughs> อ๋อ แล้วตรงเนี้ยเรามีการปรับจูนตรงเนี้ยกันยังไง
ก็พออารมณ์เย็นก็มานั่งคุยกันเออเราจะอย่างนั้นอย่างนี้กันแล้วนะต้องใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็น้อยลงนะแต่ถามว่ามีบ้างไหมมันก็มีอยู่ลิ้นกับฟัน
อืม เอาแล้วตอนเจอกันนี่เริ่มทำร้านยำหรือยังครับ
ยังครับตอนนั้นยังยังเขายังเป็นนางโชว์อยู่ที่อาคาซ่าผมก็ไปหาแล้วแบบเพื่อนๆเขาก็รู้จักผมตั้งแต่เด็กอ่ะเพราะว่าเห็นว่าเรามาตั้งแต่เด็กก็ไม่มีใครคิดว่าเอ้าไปคบกันตอนไหนไปแอบคุยกันตอนไหนอะไรเงี้ยเออเป็นอย่างนั้น
อ๋อ อืม เออมันก็ต้องมีความเมาความ
ใช่เขาก็บอกว่าเพื่อนอ่ะถามเอ้าไปคุยกันตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยอืม
มันก็ต้องมีอะเนาะคนแบบสงสัยคนแบบตั้งคำถามเอ้ยคบกันได้ยังไงมีคนแบบเคยแบบมาด่าเราหรือว่าแบบ
ส่วนใหญ่จะเป็นคนในโซเชียลมากกว่าที่จะด่าคอมเมนต์แบบโอ้ท้องแน่นั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็เฮ้ยผมอยากเป็นผู้ชายผมจะท้องทำไมอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วบวกกับเขาแปลงเพศเรียบร้อยแล้วด้วย
อ๋อ เออ ปกตินี่ก็อยู่ร้านยำด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ามีเมนูเด็ดไหมของร้าน After ยำแบบที่แบบเขาจะทำให้พิเศษเฉพาะเรามีปะ
เมนูในนั้นส่วน
เด็ดทุกอัน
ไม่คือถ้าที่ร้านอะมีอยู่แล้วผมก็ไปทำกินเองแต่ถ้าเมนูไหนที่ไม่มีในร้านบอกเขาอะเขาว่างเขาก็ทำให้ที่เป็นเมนูพิเศษอะสมมติแบบเออแม่เนี่ยหนูอยากกินอันเนี้ยเขาพอทำได้เขาก็ใช่เรียกเขาแม่เขาก็เรียกเราหนู
อ่ะ <laughs> อ๋อ เอาเรียกแม่เรียกแฟนมาแม่อ๋อ เอาเหรอเรียกกันน่ารักเชียวแม่กับหนู
ใช่ ใช่ผมเรียกเขาแม่ก็เขาเหมือนเป็นแม่เราอะ
<laughs> ปัจจุบันทำทำอะไรอยู่บ้างครับ
ก็ตอนนี้มีร้านยำ After ยำนะครับแล้วก็กำลังทำคาเฟ่อยู่ที่พัทยาแต่เปิดเมื่อไหร่ยังไม่รู้ <laughs> เพราะว่าทำไปเรื่อยๆ
<laughs> ทำไปเรื่อยๆแล้วติดตามชีวิตส่วนตัวได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
ครับ ไอ จี แล้วก็ Facebook ครับ
ขึ้นเลยตรงนี้นะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับขอบคุณอีฟมากนะครับที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ในช่อง
ครับ ตรงนี้ ครับ
Transopen นะครับผม
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่องผม mefoy transtender นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย